สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เย็นวันที่ สิบห้า วันพุธนะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ผลการออกสลากผลการออก ฮานอยเรียบร้อยครับออกมาแล้ว นะ อะไรจะประทับใจเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นนะครับ อาจารย์ลีโอริชก็เอาสูตรดีๆสูตรเด็ดๆมาฝากกันเช่นเดิมทุกๆวันนะครับ ช่วงนี้มาอยู่ต่างจังหวัด ก็มาอัดคลิปในช่วงเย็นส่วนใหญ่นะถ้าเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่สูตรที่มันเข้าอาจารย์ก็จะมาอัดคลิปตอนเย็นหลังจากผลการออกมาแล้ว แต่ถ้าสูตรไหนหลุดก็น่าจะเป็นตอนเช้านะครับ <laughs> สูตรดีๆสูตรเด็ดๆเช่นเดิมครับแต่สูตรที่ดีที่สุดก็คือสูตรแม่นๆนะให้สูตรมันเข้ามาเนี่ยดีที่สุด เอ๊ะทำไมรู้สึกแสงไฟมันจะเป็นสีขาวๆแล้วก็สีบอกออกเหลืองๆนิดๆมันอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติอาจารย์ไม่ได้ปรับอะไรเลยมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ในการบันทึกคลิป เอาละครับมาว่ากันถึงสูตรเราดีกว่านะครับอารัมภบทมาพอแลพอสมควรนะครับเพราะว่า สูตรมันเข้ามาก็ดีใจนะครับ โดยเฉพาะสูตรเด่นล่างเนี่ย นะปกติมันเข้าวันเว้นวันวันเว้นวันนะครับประมาณนั้นนะนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นในรอบปีมั้ง เมื่อวานนี้ห้าดาววันนี้ก็จะเป็นหกดาวแล้วผลการออกออกอะไรครับ หนึ่งห้าแปดสองสาม ไอ้ห้าดาวหกดาวไม่เท่าไหร่นะครับห้าดาวหกดาวก็ว่าประทับใจแล้ว แต่ที่ประทับใจมากกว่านั้นอีกก็คือ ชุดที่อาจารย์ เรียนไว้นะครับที่อาจารย์บอกว่าเป็นจุดสังเกตนะครับสำหรับฮานอยช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้คืออะไรครับจำได้ไหมครับย้อนไปสักงวดสองงวดเนี่ย ตัวเลขเดิมๆวันนี้ครับออกหนึ่งห้าแปดสองสามมีตัวใหม่ตัวเดียวคือเลขแปด ซึ่งเลขแปดจริงๆถ้าวางในไลน์กลุ่มอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอาเป็นตัวฟันเลขแปดเลยนะ ฟันแปดแต่อาจารย์ไม่มีในนี้เพราะเมื่อวานอาจารย์ก็ไม่ได้บอกเนาะ อาจารย์ตัดศูนย์เมื่อวานจำได้นะครับตัดศูนย์ มันมีสองกับเจ็ดในนี้อาจารย์ว่าเน้นสองกับเจ็ดตัดศูนย์ออกสองเข้ามามีสองครับ นะถ้าจะสังเกตก็คือมีหนึ่ง มีห้า มีสอง นะครับ ตัวใหม่ก็คือ ตัวสามกับตัวแปดนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็โอเคเอาสองเข้ามาก็ยังโอเคแล้วเพราะฉะนั้นสูตรเด่นบนก็คงยังไม่ต้องได้ยังไม่ได้เอามาใหม่เลยนะ เออรอรอรอเด่นล่างหลุดอ่ะมันไม่หลุดสักทีนะเออเอารอดูต่อไปอีกก็เอาเด่นล่างเป็นเด่นบนนี่แล้วหาตัวฟันเด็ดๆเนี่ยมันก็เข้าง่ายนิดนึงอะนะแต่ถ้าเด่นล่างเข้ามาอย่างนี้ก็ดีเอางี้เราก็คำนวณต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เอาไปเน้นกับสูตรที่อาจารย์วางไว้ในไลน์นะครับในไลน์ นั้นใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็มาเทียบชนกัน พอมาเทียบชนกันแล้วก็หาตัวคัดเฟ้นตัวตัดนะครับมาเทียบชนกับสูตรที่เราตัวเลขที่เราชอบนะครับลองดูว่าจะเน้นไม่เน้นแค่นั้นนะครับนั่นก็เป็นเพียงแค่แนวทาง อาจารย์อาจจะฟันธงเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับโอเคครับเข้าถึงเรื่องเมื่อวานนี้เราใช้สูตรหลักสิบบวกหลักหน่วยสูตรเดิมนะครับ ไปบวกสอง สาม สองคงที่เนี่ยสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกสองได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาเลขศูนย์ นะครับถ้าเลขสองหลักเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดศูนย์สองออกสอง สามครับสองเข้าตำแหน่งสิบล่าง บนไม่เข้าเลยนะเห็นไหม ไม่น่าเชื่อนะสามตัวเนี่ยไม่เข้าบนสักตัวเลย ไม่มีเลยนะครับแต่ล่างเข้ามาได้ก็โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นหกดาว หนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับท่านผู้ใหม่คำว่าดาวคืออะไรก็คืออยู่ในช่อง YouTube เราอัดคลิปอย่างเงี้ยไม่หลุดสักทีอ่ะ มาหกวันแล้วนะครับแต่นี้เมื่อวานในห้าวันวันนี้วันที่หกยังไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาสูตรเดิมแล้วก็เอาผลการออกล่าสุดมาคำนวณนะครับ ก็เนี่ยเราก็จะใช้เป็นห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับบวกสองคงที่เป็นสิบห้า สิบห้าเราเลขห้าครับ หลักหน่วยของผลรวมนะครับเลขห้า ห้าไปบวกสามคงที่ได้เลขแปดครับ แปดบวกสองเป็นสิบเอาเลขศูนย์ มีตัวไหนซ้ำครับนะเลขแปดเริ่มมานะครับมีเลขแปดซ้ำเลขห้าซ้ำตัดศูนย์อีกเหมือนเดิมนะตัดศูนย์ออกกันว่าเอ๊ะศูนย์ไม่มีเลยนะสังเกตนะเห็นไหม มันไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยมีมีศูนย์ไหมไม่มีศูนย์เลยนะหลายวันแล้วนะ ชอบตัวไหนแต่อาจารย์ก็ชอบห้ากับแปดนี่แหละ นะครับชอบห้ากับแปด ถ้าเกิดลองดูในคอมพิวเตอร์ ขอเวลาสักครู่ครับ พรุ่งนี้วันพฤหัส สี่ศูนย์สอง เอาเอาศูนย์สักตัวไหมครับ ศูนย์นะ ศูนย์กับ มา ศูนย์กับห้าแล้วกันครับศูนย์กับห้า ตัดแปดแล้วกันนะแปดมันออกแล้ววันวันนี้ออกแล้วแปดเอาศูนย์กับห้านะครับจันดับแปด นะเน้น ห้านะครับฟันห้าลองศูนย์ตัดดับแปดเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันลองดูนะครับจำไม่ได้นะครับ เน้นห้า ลองศูนย์ ตัดแปด เอาละครับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นวัน นี้วันที่ ของงวดพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบหก นะครับอาจารย์เขียนขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับวันที่สิบหก กุมภา หกหกนะครับ สูตรสิบ หกงวด สิบหกงวดแล้วนะครับนี่เขียน สูตรเก่าเล่าใหม่ก็อย่างนี้แหละครับเลอะเทอะนิดนึงนะครับพรุ่งนี้ก็วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออก ถ้าอยากทราบตัวฟันธงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เข้าไปดูในไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มนี่ไลน์ ไอ ดี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นิดนึงครับเดี๋ยวเพิ่มยอดวิวนิดนึงจะได้มีรายได้ทาง YouTube <laughs> KTV รบกวนนิดนึงครับเก้าเก้าเก้าโอเคนะครับอันนี้เข้ากลุ่มฟรีนะครับเข้ากลุ่มฟรีพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ